นี่ได้แล้วนะนี่โอ้ ควันเต็มเลย ไหนลองกินนี่มันเป็นไงอ่ะ โอ้โห มีนายพ่นควันได้ด้วย โอ้ โอ้ โอ้มันตามเองได้ไงอ่ะ
ชอปเปอร์โซโล
ไหน
ลูฟี่
โอ้มีลูฟี่ด้วย
ชอปเปอร์ครับ
มีก็อดซิลล่าอันนี้ตัวอะไรนะ
ชอปเปอร์เป็นกวางชอปเปอร์
และชุดเขียวเนี่ย
โซโลเป็นคนเหมือนกันเป็นนักดาบ
โน่นมีโนบิตะด้วย
โนบิตะซูนิโอ
อ๋อ
โดเรมอนแต่ตัวเดียว มีน้องงูนี่อีกโดเรมอนอ่ะ
ไป นี่น้องๆมีกระต่ายด้วยเห็นไหม
นู่นน่ะป๊าชูการ์ไรเดอร์ มันคือจิงโจ้บิน
มีเลี้ยงนม มีเลี้ยงนมหมูด้วย
จ่าย99 บาทเลยครับ
สวัสดีครับน้องๆวันนี้
ช่องนายแน็คนนท์ Channel
แนว วันนี้
อันนี้เรามาที่ไหนกัน
เราอยู่ที่นครสวรรค์
นั่นแหละรู้แล้ว
นี้เรามาเที่ยวงานอะไรเดี๋ยวก่อนนะ
งานคล้ายวันเกิดของเจ้าพ่อกวนอู
งานไทยวันเกิดเจ้าพ่อกวนโอ วันนี้น้องแน็กไม่ได้มานะน้อง
แน็กอยู่กับย่า
ๆย่ามากับแม่กับน้องนาย
ดูแฮมสเตอร์ น่ารักมาก
เตอร์อีกแล้ว เกาะแม่เลย
ไม่ แม่ตอบทันทีเลยว่าไม่ แม่ตอบทันทีเลยว่าไม่ ไป
ไป
น่ารักอะมีชูการ์ไรเดอร์ด้วยอะกระต่ายก็มี
ชูการ์ไรเดอร์คืออะไร
มันคือจิงโจ้บิน
นี่น้องๆมีกระต่ายด้วยเห็นไหม
นู่นน่ะป๊าชูการ์ไรเดอร์ มันคือจิงโจ้บิน
มีเลี้ยงนม
99เลยพี่99เลย
มีเลี้ยงนมหมูด้วย
จ่าย99 บาทเลยครับ
นี่มีเลี้ยงนมหมูด้วยน้องๆ ไปเราไปดูข้างในกัน
ป้ามีที่ตกปลาด้วย
นี่ น้องๆมีที่ตักปลาด้วยนะ ตักไหมนาย
ฮะ
หืม
650เลยเหรอ
<laughs> นี่ เขามีที่ตักปลาด้วยนะน้องๆเห็นเปล่า ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งตัก ไปดูข้างในกัน
ให้ท่านได้ดูได้ชมกันด้วย
นี่อันนี้ร้านขาย ของทอดนะ มีแซลมอนทอดด้วย
ของเราใช้ยางเฉาก๊วย
นี่อันนี้ร้านขายของเล่นนะ ที่ร้าน น้องนายน้องแน็กก็ขายของเล่นเหมือนกัน โอ้ของเล่นเยอะเลยมีแต่รถทั้งนั้นเลยฮะ
รถคันเจสีเต็มเลย
มีแต่รถ
เอาปะ
เต็ม
เอาปะ
นี่นะน้องๆ ขนมพ่นควัน นี่เดี๋ยวน้องนายจะซื้อขนมพ่นควันนะ นี่พ่นควันอย่างนี้เลยนะ น้องนายซื้อขนมพ่นควันนะ เมื่อแม่เห็นพ่นควันเปล่า
เย็นไหม
ไม่เย็นเย็นหน่อย
มันไม่เย็นต่างหาก
มันเป็นไนโตรเจนเหลว
ก็ผ่า
อันนี้ใครนะลูก
ป้าผ่า
เป็นยูทูบเบอร์ไง
ใช่ใช่เขาเป็นยูทูบเบอร์ที่แบบเขาสลามที่เรากำลังจะไปซื้อไงที่ไปชุดทำสลามอ่ะ ที่เรากำลังจะไปซื้อ ก็เลยไม่
นี่ได้แล้วนะนี่โอ้ ควันเต็มเลย ไหนลองกินนี่มันเป็นไงอ่ะ โอ้โห พี่นายพ่นควันได้ด้วย
แต่เวลาเล่น เล่นนานๆเราจะไม่ปวดตา
นี่แม่มาติดฟิล์มโทรศัพท์นะ ก็เลยดูพี่นายพ่นควันหรอ มันเป็นไงมั่ง นี่อันนี้ลองนี้ ลองอันนี้ เฮ้ย มันเป็นไง แล้ว ควันออกป่ะ โอ้ เขาเอาแก้วแช่ไปด้วยมั้งเนี่ย แม่ เนี่ย นี่ดูมายากลน้องๆเล่นมายากลได้ด้วย เห็นไหมเนี่ยมีมายากล ทำให้ควันออกได้ มันเย็นมากเลยน้องๆ ดูแก้วมันเป็นเกล็ดน้ำแข็งเลย
ไอโฟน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 เหรอ
เห็นไหม แก้วเป็นเกล็ดน้ำแข็งเลย เอาไป
มันไม่เย็นเหรอ
มันมีอันตรายไหม
มีนะ
มันเป็นไนโตรเจนเหลวนะ
มันกัดมือ
มันเย็นมือมากเลย
มันกัดมือ
มันเย็นมือมากลองเป่าดิลองเป่าดิ โอ้ เป็นแบบพ่อมดเลยเหรอ นี่เอาป้าก่อนนี่ดู เอาป้าเป่า
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตแข็งไปเลย <laughs> ช็อกโกแลตที่เขา
มันเย็นมาก
ช็อกโกแลตมีขวัญ
แข็งเลยไง
ไม่ดิ ช็อกโกแลตที่เขาราดมาให้อะ แข็งไปแล้ว
ตั้งเลยควันเยอะ
มันยังมี
<laughs> นี่อันนี้ ชุดทำสลามนะน้องๆ น้องนายจะมาซื้อชุดทำสลามนะ
เดี๋ยวเราซื้อไอ้ที่ทำสลามไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำที่บ้านกันแต่ว่าเดี๋ยวก็จะไปในคลิปหนึ่ง เพราะคลิปนี้มันจะยาวเกินไป
มา
จะไปนะเดี๋ยวเราไปซื้อไมโลกัน 89เอา89ไหม
นี่น้องๆน้องนายก็มาซื้อไมโลนะกี่บาท
89 บาท
89ขวดไหน
ขวดแบบนี้
ขวดอย่างนี้ขวดใหญ่เงี้ย อย่างนี้กี่บาท
อย่างนี้79 บาท
79กับ89
อันนี้ก็น่าจะ79
โอ้หลอดอย่างยาวเลย เป็นไงมั่ง
เหมือน เคยกินไมโลที่เขาเอาไปแจกตามโรงเรียนปะ เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย <laughs> ไหนกินนะ
แต่มันมีรสชาติของผงไมโลด้วย
มีกลิ่นรสชาติพลาสติกด้วย ไป โอ้โหเลโก้น้องๆดูเลโก้โอ้โห
ทันจิโร่ลูฟี่โคนัน โดเรมอน
อย่างเยอะอ่ะ นี่
เจแอน
เลโก้นะ
เอ็ดดี้
อันนี้มีเลโก้แบบ ไอ้นั้นด้วย
พี่เกม
AIOU
พี่เกมไง
Squid Game นี่โดเรมอนสีเขียว
ตรงนู้นมีอีกเยอะเลย
โอ้เลโก้เต็มเลยน้องๆร้านเลโก้เร็วไปต่อ อ้าวแม่หายไปไหนแล้ว นี่ของเล่นนะน้องๆของเล่นเต็มเลย โอ้ร้านขายของเล่นเต็มเลย ทำไมเขาแย่งกันซื้อเลยมันถูกเนี่ย
อันนี้เอาไหม มันคืออันนี้มันคือทรายวิทยาศาสตร์
อันนี้ชุดทำตารามเนี่ย
ไม่ใช่ชุดทำสลามไปสลามมาให้อยู่แล้ว
อ๋อ อะไรนะ
ลิซ่า
ลิซ่าขายอะไร ลูกชิ้นยืนกิน
ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ไง
ฮะ
ที่ลิซ่าชอบไปกินนะลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์อ่ะ
อ๋อ นี่ฮะแม่ซื้อลูกชิ้นยืนกิน ลูกชิ้นยืนกินมีเบลล่าด้วย
เบลล่ามันไอ้นี่มันเป็นสติกเกอร์ที่แปะกระดาษทิชชู่
นี่โอ้ ขนมโบราณ
เอาปะ
ขนมย้อนยุค 90
เอาไหม
โหหมากฝรั่งอะไรลูก พอแล้วมั้ง
มีด้วยเอาเดี๋ยวไปกินกันเลย เอาไปสองอัน มันเป็นที่เป่าได้ มีอะไรอีก
นี่คืออะไรเหมือนแซลมอนเลย
ไหน อันนี้เหรอ ใช่มันคือเยลลี่เอาไปสองอันนะให้แน็ก
มีที่แกะน้ำตาลด้วยนี่
ใช่นี่
คืออะไรอ่ะ
มันคือขนม
ขนมกระดาษไง
น่าจะไม่ใช่มันเป็นไอ้นี่มาเป็นซอส
มันเป็นเหมือนกระดาษเลยอ่ะ
เยลลี่ลูกตา ของกิน ไม่
นี่อันนี้เหมือนแซลมอนเลย
ไหนไม่ใช่มันคือ
โอ้อันนี้เหรียญทองอันนี้
ขนม
นี่เป็นปิกโจ
ฮะ
ปิกโจ นี่ไข่ นี่ตอนนี้นี่ ไหนบอกว่าล้างไหน นี่นะน้องๆแม่พาน้องนายมาดูชุดนะ
น้องใส่แบบกางเกงกระดูก
ไม่น่าได้
ได้พี่
นะ
XL เลยนะ
เนี่ยเห็นไม่เห็นจากรูปที่แขวนเสื้อกับตัวน้องนะ
อันนี้ได้น้องใส่ได้
ไปลองนอกด้วยหรือไป ลองนอกคนเยอะไป
แต่ข้างนอกเยอะกว่า
น้องๆนายพี่นายจะเอาตังค์ให้ ลุงเขาร้องเพลงนะ ลุงร้องเฮ้ย มีคนตำด้วย โอ้ โอ้ โอ้มันตำเองได้ไงอ่ะ โอ้นะคนนี้เขานะ ขนมอะไร
ข้อแปด
ข้าวแตน
อันนี้ไม่หวานนะคะ
ซื้ออะไรเป่าตังค์ไง
อยากได้แบ็คพิงค์
หืม
มันอยากได้
ไหนอยากได้อะไร มันคืออะไรหรอก
ดาราเกาหลี
แล้วก็เหล
เอาต่อไปสิ
พี่นายซื้อกระเป๋าตังค์ไปโรงเรียนนะ ลายเกาหลี
โทรศัพท์นายดังปะ ไม่รู้
ของหย่อยไง
พี่ดิวโทรมาใครนะ
เบนเทน
พี่นิวพี่ทิว อาพวก ชอปเปอร์โซโล
ไหน ไหน
ลูฟี่
โอ้มีโลฟี่ด้วย
ชอปเปอร์
มีก๊อกตีละอันนี้ตัวอะไรนะ
ชอปเปอร์เป็นกวางชอปเปอร์
และชุดเขียวเนี่ย
โซโลเป็นคนเหมือนกันเป็นนักดาบ
โน่นมีโนบิตะด้วย
ทวิต้าซูนิโอ
อ๋อ
โดเรมอนแต่ตัวเดียว มีน้องมูนี่อีกโดเรมอนอ่ะ
นี่นะน้องๆถึงแล้วทุกอย่าง5 บาท มันมีจริงๆด้วยเหรอทุกอย่าง5 บาท
น่าจะได้มันเหลืออันเดียวเพราะว่า
เขาหาข้อมูลของเขา
น่าจะได้มันเหลืออันเดียวถ้ามี BTS มันจะซื้อให้พี่เทียด้วย
ต้องใส่เนี่ยหนูใส่นี้ นี่นะทุกอย่าง5 บาทนะ5 บาท5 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 บาท แหวนก็5 บาท
เก็บหวย
กระจกก็5 บาท ไม่ไหน
ถึงไหม เฮ้ย
คาจิโร่
ซาบิโตะ <laughs> ซาบิโตะกับกิยู
ตังหูก็5 บาท
โอเค มาเจอสิ่งที่อยากได้ละ เหมา <laughs> ไม่ใช่ละ ไปถึงกัน
นี่เหมือนนี่คนเดียวกันป่ะ
ใช่ไม่ใช่คนเดียวกัน วงเดียวกัน แบ็คพิงค์เหมือนกันก็เหมือนกระเป๋าตังค์ที่เราซื้อมาเมื่อกี้
ได้อะไรอะลูก
ได้พวงกุญแจกับอันนี้โปสการ์ดให้พี่เทีย
ของเบ็คพิงไง
BTS อันนี้ BTS เป็นดาราเกาหลีเหมือนกัน แล้วก็มี BTS แล้วก็แบ็คพิงค์ทั้งหมดเลย
ไหนดูทีละอันเนี่ยให้น้องๆดูทีละอันนี่
อันนี้ของ BTS เป็นพวงกุญแจแล้วก็ อันนี้ ของ Blackpink MV เพลง Ice Cream อันนี้ตอนที่สาวๆไปถ่ายแอบกินขนมในห้องเรียนนั่นแหละ แบ็คพิงค์เหมือนกัน
นั่นคืออะไร
มันคือ BTS เหมือนกันนะอยากได้ของ Blackpink แต่ว่าแม่กูตังค์ไม่พอมัน5 บาท ดูแค่ตัว
นี่นะตอนนี้น้องนายกำลังเลือกแบ็คพิงค์นะลิซ่าด้วย
ลิซ่า อันนี้เจนนี่ลิซ่า ซาจีซูกับโรเซ่ อันนี้ไปติดพวงมายา มันเป็นไฟสะท้อนแสงเวลาปิดไฟแล้วแสงมันจะขึ้น แค่นี้แหละพอละ มันจะเยอะเกินไป
นี่นะน้องๆแม่ซื้อพวงกุญแจซื้อนี่เต็มเลยมานี่
ของมันต้องมี
นี่
ปิกาจู
เดี๋ยวเจอ ตุ๊กตาเต็มเลย
น่าเสียใจนะแน็กไม่มาเจอนี่ด้วยพี่ไม่ซื้อไปให้หรอก
คาจิโร่ไง
ถ้าแน็กดูอยู่นะพี่ไม่ซื้อไปให้หรอกนะพี่นานาด้วย มันคือแผ่นอะไรแม่
เป็นติดแมส
แผ่นอะไรนะ
แปะแมส
แผ่นแมส5 บาทเหมือนกันปะ
เฉาก๊วยความโดดเด่นของเฉาก๊วยชากังลาวนะ
น้องๆวันนี้น้องนายซื้ออะไรน้องนาย
เฉาก๊วยจะเหนียว
อะไรนะเดฟูเหรอ
อร่อย ถ้าเป็นน้ำหวานก็คือหอมหวานธรรมดานะครับ
ไดฟุกุ
เราอยากให้ท่านได้ทานเนื้อเฉาก๊วยนะครับ อร่อยทานแล้วก็สดชื่นนะครับ สดชื่นครับก็เราแวะมาชิมมากินกันดู
นี่รสชาเขียว
ลองชิมดูนะครับ อากาศร้อนๆนะครับหรืออากาศไม่ร้อนก็ทานได้นะครับเฉาก๊วยเนี่ยทานได้ทุกฤดูกาลบางคนบอกอากาศเย็นๆอากาศเย็นๆไม่อยากจะกินเฉาก๊วยครับไม่ลองไม่รู้หรือโอท็อปนะครับของเราได้รับรางวัลมากมายนะครับ
ช็อกโกแลต ถั่วเหลืองไข่เค็ม นี่น้องนายกินไดฟูโกะนะ
การันตีได้ว่าเฉาก๊วยชากังลาวนั้นอร่อยจริงนะครับต้องลองแวะชิมแวะกินกันดูนะครับ
นี่เป็นขนมเปี๊ยะก็มี
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ เฉาก๊วยชากังลาวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ
เนี่ยเรามีน้ำเปล่าอยู่
อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ
ใช
สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาต้นเฉาก๊วยนะครับ
่
วันนี้
โอ้
เรามีต้นเฉาก๊วยนะครับเอามาให้ดูด้วย
โอ่งช้าง
บางคนนั้นเคยกินแต่เฉาก๊วย แต่ไม่รู้ว่า เฉาก๊วยนั้นเขาทำมาจากอะไร
โอ่งช้างฮะ
เฉาก๊วยนั้นนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นำเข้าจากประเทศจีนนะ
ไม่เอาครับ โอ่งช้าง
เคย
ครับ
ฮะ
เห็นตาโอ่งมังกร
เรานำเข้าจากประเทศจีน
หวานเมื่อคืนนะ
บางคนไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วยแวะมาก่อน
ก็สำหรับคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วย ถ้าทุกคนจะให้เราทำคลิปอะไรต่อไปคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลย
วันนี้ไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
บายเดี๋ยวไปทำดูคลิปทำสลามกัน น้องนายซื้อชุดทำสลามไปแล้วนะ
ฝากกดไลค์หรือเปล่า
ฝากกดไลค์ทำเงี้ย
หรือเปล่า
ฝากกดไลค์
กดแชร์แล้วกดกระดิ่ง
และก็ติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปตรงนี้เลย
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไป นี่เลย